รถไฟฟ้ามือ 2 ตอนนี้บอกเลยว่าผมยังไม่รับซื้อนะครับ เหตุผลเนี่ยเพราะว่าราคาของรถมือหนึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยยังไม่นิ่งเลย บางรุ่นเนี่ยเปิดตัวล้านกว่าบาท ตอนนี้ลดเหลือ 8-9 แสนก็มี เพราะฉะนั้นราคามือ2เนี่ยมันเลยไม่นิ่ง รวมถึงข้อ 2 นะครับ ก็คือในส่วนของไฟแนนซ์เนี่ยตอนนี้มีน้อยมากที่จะรับมีอยู่ 2-3 แบงก์รวมถึงเงื่อนไขที่จะรับเนี่ยก็ค่อนข้างยากลูกค้าต้องดาวน์บางเจ้าบอกให้ดาวน์ 50% เพราะฉะนั้นตลาดรถไฟฟ้ามือ 2 ณวันนี้ผมบอกเลยว่ายังลำบากอยู่ช่วงต้นปี 67 เนี้ยบอกเลยว่าเริ่มเป็นวิกฤตของรถไฟฟ้าแล้วด้วย เพราะว่ายอดขายรถไฟฟ้ามือหนึ่งเนี่ยเริ่มตก เหตุผลส่วนตัวนะ ผมมองว่าข้อแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่าราคารถไฟฟ้ามือหนึ่งเนี่ยมันไม่นิ่งจริง บางคนเนี่ยเคยซื้อ1.4 ล้านวันนี้กลับมาเหลือ1.2 ล้านก็มี อย่างออโต้ทรีเนี่ยตอนแรกเปิดตัว1.2 ล้านณวันนี้ตัวเริ่มต้นเหลือประมาณแค่ 8-9 แสนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพอราคาไม่นิ่งเนี่ยคนที่ซื้อก็กลัวว่าเราซื้อตอนแพงแล้วมันจะติดดอย และเดือนนี้คือเดือนมีนาเนี่ยจะมีมอเตอร์โชว์ด้วย เพราะฉะนั้นมอเตอร์โชว์เนี่ยผมเชื่อนะว่าแบรนด์จีนเนี่ยถล่มราคาลงมาเละแน่นอน เพราะเขาต้องสู้กับแบรนด์ยุโรปอย่างเทสลาและอีกข้อหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครติดตามข่าวเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าคนที่ใช้รถไฟฟ้าตอนนี้เริ่มมีปัญหาเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุ ปรากฏว่าค่าซ่อมเนี่ยมันโอเวอร์จากรถน้ำมันเนี่ยเยอะมาก ถ้าโดนแบตเตอรี่เนี่ยบอกเลยบางคันเนี่ยโดนแบตเตอรี่อย่างเดียวก็ 6 แสนแล้วยังไม่รวมค่าซ่อมอื่นประเมินไปประเมินมา 7-8 แสนรถซื้อมาล้านกว่าบาท มันกลายเป็นว่าซ่อมจะเท่ากับราคารถอยู่แล้ว แล้วคุณล่ะที่ดูอยู่อะระหว่างรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันอะคุณเลือกอะไรกัน แต่หากใครนะครับสนใจรถน้ำมันมือ 2 อยู่เนี่ยที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เนี่ยช่วงนี้ราคาโคตรดี เรามีให้เลือกมากกว่า 150 คัน หากใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้